สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศรีจันทร์ Family is my life นะครับ วันนี้ is my life ของเรานะครับพาทุกท่านมา ตกปลาที่ คลองหลวงนะครับตรงคลองห้านะครับซึ่ง ได้รับข่าวจากน้าๆนะครับว่าคลองห้านะครับเริ่มมีปลาเข้านะครับ วันนี้นะครับวันอาทิตย์วันว่างเราก็ มีเวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมงครับเดี๋ยวจะมาลองเทสหมายนี้ดูนะครับว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับ สำหรับหมายคลองห้าเนาะ นะครับก็ ลงเบ็ดไปแล้วครับสี่คันนะครับประมาณเก้าโมงเช้านะ ครับตรงที่เรา ลงจุดนี้นะครับก็จะเลยตรงตชดมานะครับประมาณสัก เกือบเกือบกิโลนึงนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นร้าน อร่อยลงพุงนะครับสเต็กคลองห้านะ ลงเบ็ดไปแล้วแหละสี่คันนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันดีกว่า ว่าจะมีปลามี ตัวอะไรให้ที่ให้ทุกท่านได้รับชมบ้างนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับพร้อมแล้วไปชมกันครับ เอ้า หลุดครับปลาตะเพียนครับเมื่อกี้เนี่ย เป็นปลาตะเพียนครับ จะยกขึ้นหลุดไปแล้ว ตัวแรกรอมาตั้งสองชั่วโมง หลุดไปแล้วครับท่านผู้ชม เสียดายเสียดาย ปลาตะเพียนตัวสวยอยู่เมื่อกี้เนี่ย นี่ก็ลงเบ็ดไปสัก หนึ่งชั่วโมงแล้วครับท่านผู้ชมทางบ้านครับโอ้โห เงียบสนิทเลยครับนี่ หมายนี้นะครับ
ตอบได้ไหม
สิบสิบโมงกว่าแล้วครับท่านผู้ชม เงียบกิ๊บเลยครับ วันนี้ก็ลงเป็นเหยื่อ มีเกี่ยวไส้เดือนแล้วก็เม็ดโฟมนะครับ เข้าไปในตัวเบ็ดด้วยนะครับก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เร็วมาก ไม่มีการดึงเลย ก็มีนานาเริ่มทยอยเข้าหมายคลองห้ากัน เยอะเลยครับตัวนี้ เนื่องจากที่ขับมานะครับโอ้โห อย่างกับตลาดนัดเลยวันนี้ คนเยอะจริงๆอันนี้ก็ อยู่ก่อนถึงปั๊มปตทครับประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นต่อครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับวันนี้ สนิทเลยครับไปลุ้นต่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาแล้วครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เราเข้ามาเช็คหมาย คลองห้านะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับลงเบ็ดไปเสร็จสับเรียบร้อย ครับใช้เวลาไปสักสามชั่วโมงแล้วนะครับ เงียบสนิทเลยครับวันนี้ มีดึงทีเดียวครับเป็นปลาตะเพียนนะครับตัวไม่ใหญ่แล้วก็หลุดไปนะครับ เงียบมากเลยวันนี้นะครับไม่มีปลาดึงเลย หมดเหยื่อไปถุงนึงแล้วครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับอันนี้ก็ลงเหยื่อไปชุดสุดท้ายแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะ มีตัวหรือเปล่านะครับสำหรับนานาที่อยู่ข้างเรานะครับ ก็เก็บเบ็ดไปแล้วนะครับ ได้ยินนะบอกว่ามาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับมาตั้งแต่นู้นฝั่งนู้นนะครับ ไล่ตกมาเรื่อยๆนะครับเงียบสนิทเลยแกบอก ก็ได้สักสองสามตัวอยู่ครับเมื่อกี้เนี่ยกลับไปแล้วกลับไปแล้วล่ะนะครับ สำหรับที่วิ่งมาจากหมายที่วิ่งมาจาก เส้นรังสิตนครนายกนะครับวิ่งเข้ามาก็มีนานาตกกัน เยอะอยู่นะครับ ทั้งช่วงต้นคลองแล้วก็ช่วง ก่อนถึงตชดนะครับตรงนั้นก็มีนานาตกเยอะเลยนะครับ สำหรับหมายนี้ก็ ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับเข้ามาที่หมายคลอง หลวงเป็นคลองคลองคลองหลวงคลองห้านะครับเป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกก็น่าจะ อี พี ก่อนๆครับเข้ามาตอนนั้นก็แห้วเหมือนกันครับไม่ได้ตัวเลย เงียบสนิทเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวจะนั่งจนเหยื่อสุดท้ายหมดแล้วครับ ถ้าไม่มีตัวก็ อาจจะย้ายหรืออาจจะเก็บเบ็ดเดี๋ยว ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วครับ หมายคลองห้านะครับที่เป็นหมายดังนะครับ ตรงที่เราตกอยู่ตอนนี้นะครับเลยมานะครับประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรนะครับก่อนถึงปั๊มปตทนะครับหนึ่งร้อยเมตรนะครับ จุดนี้นะครับวันนี้เงียบสนิทเลยครับ น้าหลายๆคนที่อยู่บริเวณนี้ก็เริ่มเก็บเบ็ดกันไปหมดแล้วนะครับเงียบจริงๆนะครับ เราลงเบ็ดปลาตั้งแต่เช้าตั้งแต่เก้าโมงครับ ปลาไม่ดึงครับมีดึงตะเพียนตัวเดียวเอง แล้วก็หายไปนะครับสำหรับหมายนี้เนาะ ก็ คิดว่ามันปลาเนี่ยน่าจะอยู่ตรงช่วงหน้าตชดมากกว่านะครับเห็นนานาเขา ได้กันน่าจะอยู่ตรงจุดนั้นมากกว่าครับแต่ไม่มีที่ลงครับวันนี้ คนเยอะมากนะครับ เราก็ขับเลาะๆเลาะๆมาเลยจนเห็นไม้ตรงนี้มันว่างก็เลยลองดูนะครับก็ปรากฏว่า แห้วครับวันนี้นะครับสำหรับไม้คลองห้าเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ หมายหน้านะครับ รอบหน้าว่าเราจะไปที่ไหนครับหมายไหนเนาะนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เผื่อมีหมายไหนหมายเด็ดนะครับเราก็จะเข้าไป ตกให้ดูนะครับว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณสำหรับที่มารับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม ไว้เจอกัน อี พี หน้า See you บ๊ายบาย